ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังธัมมังอะภิวาเทมิ กลับ
แล้วไงอีกอ่ะแล้วไงอีกอ่ะ
โจติตันโน ทักขังคัตโต ตาวัตตาขังโก ทารัตตัมวิ กลับกลับ กลับจูเจเจ เฮ้ยใครโทรมา แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงใครโทรมา จ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 10ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋ออยู่ห้องปูค่ะ อ๋อดี ผมรีบนะคะขอแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง ค่ะ มาม่า
อืม
เพื่อนหนูโทรมา
โทรมาว่าไงมั่งอ่ะ
เขาเอาไปรับส่งเป๋าเลยแป๊บนึงค่ะ
เนาะแล้วเพื่อนชื่ออะไรโทรมาคะ
เมษาพิษ
อ๋อเมษาพีชเหรอ
เมษาพิษโทรมา เฮ้ยมาม่าดูดินี่เป็นรูปเมษาพิษเลยเนี่ย
โอ้จริงด้วยนะ
หนูก็เลยโทรบอกเขา โทรอีกรอบหนึ่งชื่อเมษากุลนะกี้เมษาพิษไปแล้ว ล่ามละลำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 2 13ฮัลโหลค่ะ เอ้า ตัวใหญ่เหรอคะ อ๋อเดี๋ยวไปก่อนค่ะเดี๋ยวจังตัวเล็กอยู่ค่ะ อ๋อค่ะอ๋อ จะแกล้งหนูไหมคะเดี๋ยวอยู่ห้องปู่อยู่ อ๋อค่ะที่โรงเรียนอุ้ยสวัสดีค่ะ คุณครู อ๋อค่ะ ทั้งสองคนมีอะไรใครช่วยคะ อาดีนให้อะไรคะ อ๋อให้ไปโรงเรียนเหรอคะแต่พรุ่งนี้วันเสาร์หน้าแล้วได้หยุดอาทิตย์แล้วค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำปาริเวิลด์แล้วค่ะ อ๋อค่ะ พรุ่งนี้ คุณพ่อของเป่านะคะได้อยู่บ้านอีกต่อไปค่ะ ค่ะ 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 ค่ะมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าถ่ายรูปหนูยัง
ไม่ได้ถ่ายหมาม่าดูมือถืออยู่
มามา เรายังคุยเพื่อนของหนูอยู่นะ
มาคุยไปสิ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อะไรคะอ๋อค่ะ ค่ะค่ะ เอ๊ะค่ะ ค่ะ คุณครูหัวเราะเลยอะค่ะ
เนาะคะ
ค่ะ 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 นอนอยู่นะคะอ๋อค่ะนอนอยู่ก็นอนไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาโทรใหม่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
มามาช่วยคุยหน่อยหนูคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ มามา มามาคุณครูยายโทรมา
โทรมาว่าไงอ่ะโทรมาว่าไง
โทรเร็วโทรเร็ว โทร